ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ก็มาแล้วค่ะตามสัญญาที่บอกไว้ว่าเขามีคู่แฝดของเขา เขามีซีรีส์ของเขานะคะ ก็คือชุดของคุณ Margaret Ann Lembo เนี่ยนะคะ ชุดนี้ที่เป็นเรื่องราวของ Gemstone หรือว่าเรื่องราวของหินอัญมณีนะคะ ชุดนี้เนี่ยจะ เอ่อ เดี๋ยวนะ หายไปไหนแล้วล่ะ <laughs> เมื่อกี้ อ่ะ เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ Gemstone ชุดที่เรารีวิวไปก็คือชุดนี้นะคะ ที่เป็น Your Soul Purpose นั่นเองนะคะ แต่ว่าอีกชุดหนึ่งของเขาก็คือชุดนี้ Gemstone เหมือนกันนะคะ เป็น Gemstone Guardian เหมือนกัน แต่ว่าจะไปลิงก์กันกับ Archangels นั่นเองนะคะ หรือว่าเทวดา หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษา Google ก็คงจะประมาณว่า Archangel ก็หมายถึงอัครเทวทูต หมายถึงหัวหน้าของเหมือนกับ เหมือนกับ เป็นเทวดาชั้นสูงเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเนอะ คือมีแบบเป็นหัวหน้า เป็นระดับหัวหน้า ก็คืออย่าง Michael ใช่ไหม Archangel Michael อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Gabriel พวกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ยังไม่ได้เปิดดูว่าเป็นยังไงนะคะ เปิดแค่นับไพ่เฉยๆ แต่รู้สึกได้ว่า อู้ สวยดีนะคะ สวยงามดี อันนี้นะคะก็คุณมาร์กาเร็ตนั่นเองนะคะ แล้วก็เนี่ยๆๆเห็นไหม เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่เป็นผู้แต่งคนเดียวกับที่เขียน The Angel and Gemstone Guardians Cards นะคะ แต่ว่าชุดนี้เราไม่ได้ซื้อมาเนาะ ตัว The Angel ตัวนี้นะคะ อันนั้นน่ะน่าจะมี Angel หลายๆคนมากกว่าหรือเปล่าไม่รู้เนาะ อันนี้เดาเอาเองเนาะ ยังไม่ได้เปิดดูนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไพ่เป็น Oracle นะคะ ที่มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ใบเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกับชุดที่เป็นกล่องสีแดงๆเมื่อกี้เลยนะคะ อ่า ก็จะมาช่วยเราเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้เราได้รับข้อความดีๆ ที่จะเป็นไกด์เป็นคำแนะนำให้กับเรานั่นเองนะคะ เอ่อ ตึดๆๆๆ อ่านก่อน <laughs> อ่านก่อน จริงๆต้องบอกว่าทำให้เรากลายเป็นเหมือนกับ เหมือนกับเปลี่ยนผ่านให้เราพัฒนาจิตมากขึ้น พัฒนาตัวตนของเรา พัฒนาตัวของเรามากขึ้นนะคะ อย่างนั้นนั่นเอง อืม เป็นเหมือนกับคำแนะนำในเชิงของ เหมือนกับทำให้จิตตื่นรู้ ทำให้มีความ มีความรู้มากขึ้น มีเพิ่มความรู้ทางเรื่องราวของ ทำให้ชีวิตมันดีขึ้นน่ะเนาะ อ่า โอเค อันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ของไพ่ Oracle อยู่แล้วนะคะ ที่เราจะใช้ไพ่ในการที่จะให้คำแนะนำในแต่ละวันของเรานะคะ เดี๋ยวเรา unbox กันนะคะ ชุดนี้เนี่ยรับมาจากที่ คิโนคุนิยะนั่นเองนะครับผม อือหือ ตอนแรกไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่า <laughs> จะได้ไพ่มาเลยสักชุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัดสินใจว่าไม่ ไม่ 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 ฉันต้องไม่รับมา ท้ายที่สุดก็อดไม่ได้นะคะ ก็ได้ชุดนี้มาพร้อมกับกล่องแดงเนาะ มีกล่องเขียวกับกล่องแดงที่รับมานะคะ อืม อันนี้เป็นด้านหลังของเขาเนาะ ใช่ไหม โอ้ อันนี้ก็จะเป็นของคุณ Margaret แล้วก็ภาพถ่ายเนี่ยถ่ายโดยคุณ Andy Frame นะคะ ออกแบบโดย Richard Crooks เอ๊ะ ทำไมคุณคุณคุณเนาะชื่อนามสกุลนี้เนาะ um, published by Findhorn Press นะคะ เป็นอีกสำนักพิมพ์หนึ่งเนาะซึ่งเราไม่คุ้นใช่ไหม อันที่แล้ว อืม ทีมงานเดิมหมดเลยนะคะนี่แล้วก็ จุดๆอ่าสำนักพิมพ์เดียวกันค่ะ ก็คงจะออกมาเป็นซีรีส์เลยอย่างที่บอกนะคะ อันนี้เนาะ แล้วด้านหลังมีเขียนว่าอะไรบ้างเนี่ย The Archangel and Gemstone Guardians นะ Use this deck for personal and plant planetary healing อ่า เป็นเรื่องราวของการช่วยบำบัดเนาะ ช่วยในเรื่องของการแบบพัฒนาจิตวิญญาณ พัฒนาในเรื่องราวอาจจะมีคำแนะนำอะไรที่ทำให้เราสามารถก้าวข้ามผ่านในเรื่องปัญหาณตอนนี้ที่เกิดขึ้น หรือเอ่อเรื่องราวที่เราอยากไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ชุดนี้ก็สามารถที่จะช่วยเพื่อนๆได้นะคะอืมเอ่อ Archangel eleven Archangel Features โอ้ ก็จะมีรายชื่อของ Archangel แต่ละคนเนาะว่าเขาช่วยในเรื่องอะไรบ้างเรายกตัวอย่างละกันอย่างคุณ Ariel อยู่คุณ ไม่ใช่ Archangel Ariel นะคะ ก็จะนำในเรื่องของพวกข่าว เป็นเหมือนกับส่ง message ให้ในเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความแบบสดชื่น ความร่าเริง ความมีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยเออ เป็นในมุมนี้นะคะอ่าแต่อย่างที่เรารู้กันอยู่ไมเคิลเนี่ยก็จะเป็นแบบในเรื่องราวของการ protection เป็นเรื่องของความเชื่อ เป็นเรื่องความศรัทธา เรื่องของความเอ่อ protect ป้องปกป้องเนาะ แล้วก็ในเรื่องของความที่แบบทำให้มีความกล้าหาญมากขึ้น ทำให้คุณมั่นใจในชีวิตมากขึ้น ทำให้สามารถก้าวเดินได้อย่างมั่นคง แล้วก็ strong มากๆ แข็งแรงมากๆนะคะ อันนี้ โอเค ก็เขาจะมี Archangel ทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ด องค์ สิบเอ็ด ตน สิบเอ็ด องค์ใช่ไหม เขาเรียกองค์ใช่ป่ะ อ่ะ นะคะ อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในส่วนของตัวการ์ดเนี่ยจะมีไพ่อะไรยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าชุดนี้เนี่ยจะไม่ได้มีตัวคู่มือมาให้นะคะ เนื่องจากว่าตัวการ์ดเองเนี่ยสามารถที่จะอธิบายข้อความได้ดีอยู่แล้วนะคะ อืม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องของคู่มือ อ่านแค่ตัวไพ่แปลจากตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะตีความได้เลยกับคำถามเนาะ เอาไปลิงก์ เอาไป apply ใช้กับคำถามที่เพื่อนๆมีอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ โอเค โอ้ เป็นรอยจ้า นี่จ้า ไม่รู้เพื่อนๆคนไหนมีใครเคยเคลมไพ่กับทางคีโนบ้างไหมเนาะ เนี่ยค่ะ คือเปิดมาปุ๊บแล้วก็แบบมีปัญหาเลยอะไรอย่างงี้ ก็สามารถเคลมได้เลยอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เนาะ แต่ว่าอันเนี้ยดูมันมันมีรอยเนาะ ตอนที่เรา น่าจะไม่ได้สังเกตตอนที่เปิดมานะคะ โอเค เดี๋ยวขอดูอันนี้นิดนึง คือด้วยไพ่ชุดนี้ค่ะ จะมีความเป็นแบบสีม่วงม่วงทุกใบเลยนะคะ ก็น่าจะหมายถึงเรื่องราวของ spiritual เนอะก็จะใช้สีม่วงแทนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไพ่เขาก็จะเอาตัวอัญมณีเนาะ ตัวหินอัญมณีเนี่ย แล้วก็มีภาพนะคะ ชื่อ ชื่อของอัญมณี แล้วก็มีตัวภาพ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายเกี่ยวกับไพ่ชุดนี้ ไพ่ใบนี้นะคะ Amethyst หมายถึงอะไร Are you ready to transform your life? คุณพร้อมแล้วหรือยังสำหรับการที่จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น เออ เปลี่ยนรูปแบบของชีวิตของคุณเนาะ เออ Through your spiritual connection with the divine, you can receive intuitive insight to help you to um to help you in your daily life. เออ เออ มันเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของเซนส์ที่แบบอยู่ข้างในของคุณเนาะ ที่อาจจะมาช่วยให้การดำเนินชีวิตของคุณมันดีขึ้นเนาะ You have the ability to transform your reality using the spiritual guidance you receive. โอ้ เขาบอกว่าคุณมีความสามารถในการที่จะเปลี่ยนอยู่แล้วอะ เปลี่ยนผ่านอยู่แล้ว คือ คือแบบคุณมีศักยภาพพอที่จะเปลี่ยน ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนนะ ต้องบอกว่าอย่างนั้นเนอะ สมมติว่าตั้งใจอยากจะแบบ เฮ้ย ปีที่แล้วที่ผ่านมานะ ฉันรู้สึกแบบตั้งเป้าแต่ว่าไม่ทำอะไรเลย ปีนี้ ปีนี้ต้องบอกว่ามันก็จะเป็นอะไรที่คุณก็อาจจะแบบ เฮ้ย ฉันรู้สึกว่าฉันควรจะต้องเปลี่ยนแล้วเว้ย เพราะไม่งั้นเนี่ยฉันก็จะแบบอยู่กับที่ตรงนี้แหละ มันก็จะไม่มีอะไรพัฒนาขึ้น ปีนี้ก็อาจจะตั้งเป้า โอ้ ฉันต้องเปลี่ยนให้ได้ ใบนี้จะมาบอกคุณย้ำคุณว่า เฮ้ย คุณมี intuitive คุณมีความรู้ภายในของคุณ หรือมีเซนส์อะไรที่มาบอกคุณว่า เฮ้ย คุณทำได้ คือมันจะมีเซนส์ข้างในเนี่ยเขาจะไกด์คุณตลอดเส้นทางให้ค่ะ ว่าเมื่อคุณตั้งเป้าว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแล้วเนี่ย ตัวเซนส์ตรงเนี้ยก็จะบอกคุณว่า เฮ้ย ทำแบบนี้ แบบนี้ ไปแบบนี้นะ เขาจะอยู่ข้างๆคุณตลอดเนาะ สำหรับไพ่ใบนี้เนาะ ไหนดูด้านหลังซิ Archangel อะไรที่มาช่วยตรงนี้นะคะ ก็อ่านว่าอะไรเนี่ย Zadkiel Zadkiel <laughs> อันนี้อ่านว่าอะไร เดี๋ยวหาข้อมูลก่อนละกันเนาะ <laughs> แต่เพื่อนๆลองหาข้อมูลจาก Google ก็ได้เนอะ อันนี้นะคะ Zadkiel นะ ก็ I create my reality I can change my reality It's easy for me to transform อ่า มันง่ายสำหรับฉันที่จะเปลี่ยนนะ and transmute บางคนเออ บางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าเปลี่ยน อุ๊ย การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องยากอะ เป็นเรื่องที่แบบมันต้องบาดเจ็บอะ มันต้องเจ็บอะ มันถึงเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาบอกว่าไพ่ใบนี้ออกมา คือบทข้างหลังเนี่ยเหมือนกับ เหมือนกับในกล่องแดงเมื่อกี้นะที่ให้ดู ก็คือข้างหลังเนี่ยจะมาเป็นคล้ายๆกับเป็นการอธิษฐานจิต เป็นการย้ำเตือน เป็นการใช้กฎแห่งการดึงดูดเพื่อที่จะบอกย้ำเตือนตัวเราว่า เฮ้ย you can do it คุณสามารถที่จะทำได้ค่ะ คุณทำได้ทุกอย่างที่คุณตั้งใจที่คุณอยากจะทำตัวเนี้ยจะมาบอกให้คุณบอกกับตัวคุณเองแบบนี้ค่ะ I create my reality ฉันสร้างความเป็นจริงให้มันเกิดขึ้นได้ ฉันสามารถที่จะเปลี่ยนความความจริงของฉัน คือตอนนี้อาจจะเป็นแบบหนึ่ง แต่ว่าฉันเชื่อว่าฉันสามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นแบบหนึ่งที่ฉันต้องการได้นะคะ ก็บอกย้ำเตือนตัวเองแบบนี้ค่ะ บอกในเชิงบวกเนาะเออ it's easy for me เออ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะที่จะเปลี่ยน แล้วก็ transmute challenging situations นะคะ แล้วก็ I use my intuition and follow my bunches and follow my bunches เอ่อ my hunches ขอโทษค่ะ I am aligned with higher wisdom. I pay attention to my dreams and easily interpret them โอเค เดี๋ยวขออ่านชื่อนิดนี้นิดนึง เดี๋ยวขอหาข้อมูลก่อนแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ารู้สึกติดตรงนี้อยากรู้ว่าเขาอ่านว่าอะไรแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ ก็อ่านว่า Zadkiel เนาะ <laughs> Zadkiel นะ ก็จะเป็นอะไรที่จะมาช่วยให้เป็น Angel ที่จะเข้ามาช่วยให้เราเนี่ยมีความแบบเชื่อมั่นมากขึ้นศรัทธามากขึ้น เปลี่ยนผ่านจากความที่แบบไม่มั่นใจ ความกลัวอะไรต่างๆ หรือสิ่งที่เราเคยเจอในอดีตเนาะทำให้เราเกิดความที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง คือมันเป็นเหมือนกับว่าเขาเป็นพลังอีกพลังหนึ่งที่จะช่วยสนับสนุนให้เราเนี่ยมีความกล้าในการที่จะเปลี่ยนมากขึ้น กล้าที่จะมั่นใจมากขึ้น กล้าที่จะศรัทธามากขึ้นนะคะ แล้วก็เมื่อมีพลังตรงนี้แล้วปุ๊บ มันก็จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นนะคะ จากคนที่อาจจะเออเคยล้มเหลว หรือเคยรู้สึกว่าเออมันมันกลัว มันกังวล มันไม่ดีเลยแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเปลี่ยนผ่านให้กลายมาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเอ่อศรัทธามากขึ้น ให้มีความศรัทธามากขึ้น ให้มีความเชื่อมั่นมากขึ้น ว่าตัวเองสามารถที่จะทำได้ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะอ่าอันนี้เนาะก็ Zadkiel ก็จะมาช่วยในมุมนี้นะคะเอ่อโอเค อันนี้นะ Amethyst นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูคอนเซปต์ของไพ่เนี่ยก็จะเป็นอย่างที่บอกก็คือมีชื่อ มีรูปภาพ แล้วก็มีคำอธิบายของไพ่ใบนั้นๆ ของอัญมณีตัวนั้นๆนะคะ แล้วด้านหลังก็จะสนับสนุนด้วยการที่มี Archangel มาช่วย support ให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้นในเรื่องนั้นๆเนาะอ่ะโอเค อันนี้ใบแรกนะคะ ใบถัดมา Ammonite นะคะ ก็จะเป็นรูปหินแบบนี้นะคะเอ้ย ไม่ใช่หิน รูปหอยแบบนี้นะคะ เหมือนอารมณ์คล้ายๆฟอสซิลเลยเนาะตัวนี้เนาะอ่า are you spiraling อะไรเงี้ยนะนี่นี่นี่นะคะ It's time to stop, go within and more and allow allow yourself to step into the deep recesses of your mind and emotions in order to uncover the truth.
อ่านแต่ไม่ได้แปลให้ฟังก็นะ ยังไงอยู่ใช่ไหม มันเป็นเวลาที่คือแบบเป็นช่วงเวลาของการที่จะหยุด เดี๋ยวก่อนหยุดทำไม Go within and allow ตัวปล่อยให้ตัวเองเนี่ยได้ step เข้าไปถูกแบบเหมือนกับจมลมลงลึก อ่า ลงลึก <laughs> ในเรื่องราวของจิตของตัวเองเนาะ ให้มาหันมาที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างงี้หรือเปล่า แน่ เห็นไหม Archangel Gabriel ค่ะ ใบนี้เนาะ โอเค อันนี้ อ่ะ ให้ดู หุย หินอันนี้แอบน่ากลัวเล็กน้อยนะคะ ดูสิ ดูสิ นะคะ แล้วก็ Azurite อ่า Black Onyx นะ อันนี้คืออะไรเนี่ย Blue Blue Chalcedonia นะคะ ดานี โดนี Are you looking for inspiration? โอ้ ใครอยากได้ inspiration ก็อาจจะได้จากตัวนี้นะคะ อัญมณีตัวนี้นั่นเอง เป็น Jovial Brown Agate นะคะ จะเป็นตัวนี้ หน้าตาแบบนี้นะคะ Brown Agate อ่า เขามาช่วยเรื่องอะไรเนี่ย Spending time in nature Celestite Celestite um Are you hearing hearing messages from your angels นะคะ Clear Quartz นะคะ Clear Quartz เนี่ยทำให้เราแบบเหมือนกับชัดเจนมากขึ้น หรือแบบเหมือนกับชัดกับเป้าหมายมากขึ้นอะไรอย่างงี้ปะ It's time to gain clarity and have clearer picture of what is truly going on within you and around you นะคะ อืม ทำให้คุณโฟกัสได้มากขึ้นเนาะ เห็นภาพได้มากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ โอ้ อันนี้เป็นแคลไซต์แบบหนึ่งเนาะ โคบอลต์ <laughs> อุ๊ย อันนี้แอบ แอบรู้สึกเหมือนว่าเป็น เป็น เป็นลายโอ่งอะ ความเห็นส่วนตัวนะคะ Cobra Jasper ค่ะ อันนี้ Copper อันนี้จะคล้ายๆกับกล่องแดงที่เราเปิดให้ดูไปแล้วเนาะ รีวิวให้ดูไปแล้วนะคะ ว้าว เออ วิว คือมีแบบอัญมณีที่แปลกๆดีนะคะ ชุดนี้นะ ต้องบอกว่าอัญมณีเขาแปลกๆทั้งนั้นเลย อันนี้อะไรเนี่ย ควอตซ์เหมือนกันเป็นควอตซ์อีกประเภทหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแคลไซต์แบบ Golden Calcite Golden Topaz แล้วก็ Green Calcite โอ้ แคลไซต์มีเยอะมากๆเลย Tourmaline อันนี้ก็จะเหมือนกันกับชุดที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นเพชรค่ะ โอ้ อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย Tektite Indochinite เหมือน Indochina อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ น่าจะได้มาจากอินโดจีน แถบอันนี้ Lapis Lazuli ค่ะ อันนี้เขาช่วยเรื่องอะไรเนี่ย Lapis Lazuli โอ้ เป็นเรื่องของการ protection ใช่ไหม um, Are you listening to your inner guidance? Let go of extra stress in your life. ปลดปล่อยวางในเรื่องของความเครียดอะไรต่างๆในชีวิตของคุณไปซะ แล้วก็ปล่อยอุปสรรคต่างๆ คือแบบ release มันไปนะคะ อืม เพราะว่ามี Archangel Michael เขาช่วยอยู่นะคะ อืม Larimar ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Agate อีกอันหนึ่งเนาะ Magenta ใช่ไหม ตัวนี้เป็นสี Magenta แบบนี้นะ Malachite ค่ะ Moldavite เนี่ย จริงๆแล้วอัญมณีชุดนี้นะคะ เห็นชุดนี้น่ะจะคล้ายๆกันกับตัว เอ่อ กล่องแดงเมื่อกี้ที่เราให้ดูไปเลยนะคะ เนี่ย ก็จะมีตัวพิเศษ ตัว ตัวแปลกๆ พิเศษ ตัวแปลกๆเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาในนี้เยอะเหมือนกันเนาะ หลายตัวเหมือนกันนะคะ เนี่ย ก็จะเกี่ยวเชื่อมโยงกันกับ Archangel ได้นะคะ ข้างหลังก็จะมี อ่า Archangel ประจำของแต่ละกะ แต่ละ Gemstone แต่ละตัวอัญมณีนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด องค์ สิบ สิบเอ็ด Archangel เนาะ ที่เข้ามาอยู่ในชุดนี้นะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆ โฟกัสได้มากขึ้น มี มี concentrate มีความเรียกว่าพออ่านชุดนี้แล้วเนี่ย อาจจะทำให้เพื่อนๆมีสมาธิมากขึ้นนะ อืม แล้วก็ใช้ข้อความด้านหลังเนี่ยในการที่จะช่วย healing ตัวเรา ช่วยทำให้เราเนี่ยมีความตื่นรู้มากขึ้นนะคะ ลองดูนะ เรามีความรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ แล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของอัญมณีที่แปลกตาไปนะคะ ไม่เคยคุ้นก็จะได้คุ้นเนาะ อ่า สำหรับคนที่ชอบอัญมณีเนี่ยน่าจะถูกใจกับซีรีส์นี้ของคุณ Margaret Ann Lembo นะคะ ในเรื่องของการสับไพ่ชุดนี้ก็สามารถทำได้ดีไม่แพ้ชุดสีแดงเลย กล่องสีแดงเลยนะคะ แล้วก็กรีดไพ่โอเคเนาะ ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไร เดี๋ยวยังไงเรามาลอง ลอง <laughs> ลองเล่น pick a card กันในคลิปถัดๆไปละกันเนาะ อันนี้ก็จะได้เป็น Brown Agate ขึ้นมานะคะ Have you been spending time in nature? How does your garden grow? <laughs> โอเค เอิ่ม เขาบอกว่า อะไรเนี่ย เขาบอกว่าอะไร มาดู Archangel โอ้โห แต่ละชื่อคือแบบไม่รู้จัก Zuriel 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 อืม I am caretaker of the earth โอ้ เป็นคนที่แบบ caretaker ให้ความสนใจดูแลกับโลกนี้ค่ะ I spend time in nature ชอบใช้เวลาอยู่กับธรรมชาตินะคะ My connection with fairies is strong โอ้ พลังของการ connect กับ fairy ของฉันนี่มันแบบเข้มแข็ง มีพลังการ connect ที่เข้มแข็งมากๆเลย I am good gardener <laughs> ฉันเป็นคนที่ แปลแบบตามตัวมาก ๆ เลยนะ I'm good gardener นะคะ เป็น <laughs> คนสวนที่ดีมาก คือคุณกำลังจะต้องสร้างอะไรบางอย่างให้มันเกิดขึ้นนะ แล้วคุณเป็นคนที่สามารถสร้างสิ่งเหล่านั้นได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ It's easy to open myself up to allow the light in. I unlock the secret of my soul นะคะ ฉันสามารถที่จะปลดล็อกความ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับปลดล็อกความลับที่อยู่ภายในใจของฉันน่ะ คือคุณจะเข้าใจตัวคุณเองได้มากขึ้นนะคะ คุณมีพลังในเรื่องราวของการที่ทำให้สิ่งต่างๆ มันเจริญงอกงามหรือเติบโตมากขึ้นนะคะ คือคงไม่ได้หมายความถึงว่า เออ คุณจะต้องไปทำสวนอย่างเดียวนะคะ มันอาจจะหมายถึงเรื่องราวของคุณที่คุณจะสร้างให้มีการเจริญเติบโตเกิดขึ้นได้ดีนะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่ออกมาบอกสำหรับตัวที่เป็น Brown Agate เนอะ เขาก็จะใช้ Brown Agate ในการช่วยในเรื่องราวเหล่านี้ได้เช่นกันนะคะ โอเค คลิปวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะสำหรับชุดที่ชื่อ The Archangels and Gemstone Guardian Cards นะคะ เป็นการนำรวมของ Archangel เข้ามาร่วมกันกับทางตัวหินอัญมณีต่างๆ พวกนี้นะคะ แล้วก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะ healing เรื่องราวหรือปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้รับชมกันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบายค่ะ